มาได้ห้าแล้ว
นั่นแดกกับรถสวัสดีครับพี่น้องนะ
พี่น้องมาตายบักม่วง
เอายกมือสวัสดีครับก่อนลูก
ตายบักม่วงที่จับพี่น้อง
นั่งลงมึงบอกพี่น้องก่อน
พี่น้องมาตายบักม่วง
พี่น้อง
เพื่อน
พี่น้องมาขายบักม่วงนะครับแดเนียลว่ะ สวัสดีครับ เจะสวัสดีครับ
มาใจอยากกินบักม่วง
พี่น้องมาขายบักม่วงนะครับ บักม่วงกันจังไปกินผุนอยู่เถียงนา อืมยังยัง
มาใจปอดพูด
ต้องยกบักม่วง
ลูกปาก
แล้วก็ไปชมน้ำให้เขาถ้าเจ้า ตอนที่เขาลงมา พระเจ้าเจ พระเจ้าโตยาอีกกับคนนี้เลย โอ้เอาที่เดียวเลยว่ะ สองลังเลย บักกีบมามึงกับว่ามึงติดแถว การยกตัว
ไปหาอย่างกูไปหาจับมาหรอ กูมาต้มอยู่นี่ จะไปเอาออกหลายๆนั่งอยู่หันเราเล่นจะตัวจะแจก
หาเลาะสันละ ยัง คือว่าพุ่นเด้อยู่อันทางสาบอนพุ่น ได้ส่ง เช็คกันนะ แฮปปี้สมอ
Time.
เฮ้ยชิ
Mm, baby.
เออแฮปอินไซเด็กนี่เอามาเอามาเอา
Mm.
ไอพี่ไอเอฟซีซีซีปลาจ้าปลา
Mm. This one big.
เอามาเอามาเทควันก่อน
No, particularly one. Mm. Mm, big, no?
โอ้ย
Yeah. <laughs>
ปลาโดนหนู
Ah, better like that, huh? Together. Mm-hmm. Yeah. Oh.
เช็คเอา
Careful.
ต้องสโลว์วิธีจับปลาดุกจ้าต้องจับเบาๆเราจังบ่ปากมือ มันเฮาเฮ็ดแห้งแล้วเอาเนี่ยเนี่ย เฮาเฮ็ดแห้งแล้วสิปากมือจ้ะ ต้องค่อยๆเฮ็ดน้ำเหล้า เฮ็ดเฮ็ดต้อง slowly if not slowly him จะ
Chuk chuk la. Have some chuk chuk.
มามาที่ แม่บอกใครก็บ่รู้หรอกแม่บอก แม่ไว้เฮ็ดค่อยๆเอาเนี่ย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  เนี่ยเนี่ยเนี่ย
Okay.
เนี่ย มาค่อยๆเลย โอเค อันนี้มีบ่
<laughs> Same have there.
เนี่ย have big big ด้วย
Hmm? Oh, small.
เอามา อืม เอาไปเอา โอเค ปลาดุกจ้าปลาดุกที่เลี้ยงไว้อะจ้าพี่น้อง
Hmm. Hmm. Down, down, one down.
อ๋อ มา ไอจะจับปลาดุกอันแต่ว่าจับแบบอัน เห็นนะ ไก่จับปลาดุกได้ บ่ดีเลยพี่น้อง เพราะว่าวิธีจับปลาดุกต้องจับเบาๆคันเฮาจับแห้งมันสิซิดมือเฮาจ้ะ เฮ็ดให้เฮาบาดเจ็บได้เฮาต้องจับเบาๆทนุถนอมเพิ่น เจ้า สวัสดีจ้า ยายทรงตอยบกม่วงอัน น้ำดอกไม้เบอร์ซีจ้ะ เบอร์ซีจักบาทแม่
เบอร์สี่
เดี๋ยวนี้
บ่มขายเอง บ่มขายเองกิโลละยี่สิบห้าบาท
ฉันเอาไปเพิ่งขายเอง
แต่มารับซื้อก็สิบสองบาทนึง เงินมองย่ำเลย ไม่ได้หมาย ไม่ได้หมาย สามสี่ถุง ของของขายข้าง
ย่ำกับมีแต่หมากน้อยๆเขารอแคแลอยู่พี่น้อง หมากน้อยจ้าย่ำ เบอร์ซีกับมีเองแต่เพียสิ มีแต่อหย่างก็เขาเอิ้น เพียนละขาวๆ
เกี่ยว หลังไว้อันนี้เป็นเบอร์สี่ดอก งามนี่เบอร์สี่กันห่อจะหน่อย เบอร์สี่เล่นการสีทอง นี่ขันห่อแต่หน่อยมันได้สี่เบอร์สี่ แต่ว่าราคาทำไมไม่ได้เลย
เต้าสวนถือคัก บ่ได้ฮอดค่ายาค่าอันนี้พี่น้องเอ้ยถือคักบักม่วงปีมาปีนี้โควิด ถือคักถือแน่ ไม่ได้หยังเลยเด้เนี่ย
งามไปได้
คนซ้อนละ คนซ้อนค่าถุงละจ้า
สีทองทองถึงไหน ให้กองไป สีทองก่อน กองถึงก็แก่สีทอง ห่อของว่านจ้ะ ได้เก็บได้เลย ว่านก็ได้หมาย ไม่ได้หมายเลย คุณลุงหมายคุณลุงต้อยคุณลุงหมายดู ไม่กลายเป็นย่ำ
อ๋อว่าจะเขียวๆก็มี
ไม่สวยดอก
ต้อยพอถือ ต้อยทั้งอันห่อไม้อันห่อเก่าพี่น้องเห็นเขียวๆนี่ พึ่งห่อไม้มันเลยบ่เปลี่ยนสี
อันนี้ ที่ต้อยมาต้อยเอาเมื่อนี้ ไม่ได้หมาย ถึงมันได้หมายเลย กองละยี่สิบบาท เอาด้วยพี่น้อง กองใหญ่บ่
ยี่สิบบาท <laughs> ยี่สิบบาท
กองใหญ่บ่มาเอาสิ
เพิ่นมาเก็บถุง อันนี้สวนอัน เพิ่นเซาได้นี่จ้า แดนกันเนี่ย แดนกันคนละเคิงนี่เพิ่นมาเซา เซาของพ่อลุงที่ไกลบ้านละจ้า แต่ที่นี่เพิ่นบ่มาเก็บเนี่ย ถุงเพิ่นสะไส้อยู่มันโลนไหม สุก อันนี้สีทองจ้า
เขาก็เบอร์ซีกับราคาเป็ดแตกกันนี่แหละ ถ้าเบอร์ซีก็แซ่บหวาน ดีขายดีขายดี ดีขายดีก็สีทอง พยายามกันอยี่โน่นสั่งเด้อพี่น้อง
ยายส่งกับพญายทุนไปขายอยู่โน่นสังหุ่นเด้จ้า
แค่ตีหนึ่ง
พญายทุนกับยายส่งพากันไปโน่นสังตั้งแต่ตีหนึ่งทั้งเที่ยงกับเที่ยงคืน ออกจากบ้านไปขาย
ขายตลาดเด็ก
ตลาดเช้าตลาดดึก
มาเอาเด้อพี่น้องรัดกันที่พุ่น ใหญ่นึงมาเป็น งานโอ้ยขาย ในพวกกระเพาะกับบอกว่าตัวเอง
ผู้ใดต่อย
แม่ได้ตัวมาหัน ตัวยางมายางมา
ผู้หนึ่งต่อยผู้หนึ่งหอ
ขาดทุนยับเยินจริง
ฟาดนี่
ไม่ถูกกับนี่ ดูก็ไผ่ละโอเค
ผู้ใด
ไปก่อน
ในอนาคตอีไก่เต้ เพิ่นเว้าหยอกจ้าพี่น้องเพิ่นว่าให้ไก่ไปเป็นสอทอในอนาคต
รอทอดกับเสาเถียง
<laughs> ป้าดยุงไล่แหมตัวใหญ่แท้เนี่ย เม่ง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 อยู่หนาคนเนี่ย ล่ะ ปาดอยากเข้ากล้องน้ำได้นี่น้อยุงไล่นี่ สุกเลยได้นี่
ไก่
พี่น้องมั้งนี่มันสุกได้นี่นี่มันเลี้ยงคักๆเนี่ย นี่มันเลี้ยงคักๆนี่มันสุกถ้ามันเลี้ยงอ่อนๆแบบนี้มันยังดิบอยู่ไอ้บอสีมันคนละแบบเนี่ย
พ่อโอเคต้น เป็นยัง
เออ
ถามหาอย่าง ล่ะดำดำก็เป็น ปลายนู่นสังสามกล่องห้าสิบกล่องใหญ่ก้อน กล่องใหญ่ก็กล่องมะม่วงอีก
เอามาตากแห้ง
ไอ้บาทไอ้บาทนี่เป็นบางมือเขาจะว่า
ไก่เคียน แม่ว่าป่าอยู่โน่นสั่งกล่องหาสิบกล่องบางอย่างนึงพี่น้อง
สามกล่อง
อันนั้นเขาเจ้าซื้อมาตากแห้ง
สามกล่องห้า
ปลาไก่เคียนจ้าไก่เคียนอุบลรัฐ
ปลายนู่นสัง
สวัสดีจ้าพี่น้องมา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 เก็บพริกดิบเก็บพริกดิบแล้วมาเคี่ยเคี่ยไปตำแก้วจ้า ลงมาเก็บพริกดิบไปตำแก้ว ได้พริกสุกก็เอาพริกสุกน้ำเอาพริกดิบน้ำเอาพริกสุกอะไปตากแดดจ้าตากแห้งไว้ ถ้าขัว เก็บพริกไปตำแก้วจ้า เก็บพริกก็บักเคียเคียพี่น้อง เก็บไปพร้อมกันเลยนะจ้า มาเด้อมาเก็บพริก สวัสดีปีใหม่จ้าพี่น้องสุขุสุคน ปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโควิดก็ห่างหาย อย่ามากำมากายเด้อ เก็บไปให้ถุงขายถุงละสิบบาทสิบบาทจ้าพี่น้องบะเขียกันเลยบะเขียเขี้ยเด้ บะเขียเขี้ยจ้า ใกล้เก่าไปขายถุงละสิบบาท Ten บาท ten บาท มะเขือเทศ
อะไรกันบ้าง
Tomato
The one you take home, why you not sell? บ้า
มันโอนแล้ว
โอนเลย not sell แล้ว
ไม่ยายบิวตี้มาเอาอยู่ แก เก็บบักเขียบักพริกจ้ะ เก็บบักพริกจ้าพี่น้องใกล้เก็บบักพริกไปตำแก้วไปค่ะอันนี้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ทำอะไร
โอเคเคลียร์กันหลายหลายพี่น้อง
แค่ป้าหยา
คลิปนี้ก็ฝากไว้ทำนี้ด้วยจ้าเก็บของแล้วจะเมียบ้านหนึ่งเขาแล้วจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้ด้วยจ้าพี่น้อง
พูดเห็นบ่ฝน ฝนสิตกอยู่ พริกสุกบ่
ฮอนฮอนฮอนสวัสดีจ้า